ตอนนี้เราสองคนกำลังมุ่งหน้าไปที่ภาคอีสานนะครับ เพื่อมาดูหัตถกรรมผ้าฝ้ายของชุมชนโนนสงวนพัฒนาจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านโนนสงวงค่ะจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
โอ้นี่
ที่ภาคอีสานของประเทศไทยเรา
ที่เราคุยกันว่าเนี่ยผ้าฝ้ายเนี่ย
ใช่ค่ะหมู่บ้านนี้เขามีฝีมือดีมากค่ะตั้งแต่คุณคุณยายคุณย่าก็สอนลูกหลาน
มาจากไหน อื ม ยังทำกันอยู่ด้วย
ยังทำอยู่ค่ะ
ว้าว แน่
โอ้แอนดี้ดูที่โน่นน่ะที่โน่นมีต้นฝ้ายเคยเห็นไหม
ครับ เดี๋ยวก่อนนั่นดอก
ต้นฝ้าย
เข้าไปดูได้ไหม
ไปไป
ไปเลยครับไปมา
เคยเห็นหรือเปล่าคะแอนดี้เคยเห็นไหม
ไม่ไม่เคยครับว้าว
นี่ดูสิโอ้แอนดี้ isn't it beautiful?
นี่มันเป็นแบบ นี้นี่เอง
Go ahead. นี่ต้นเดียวจะได้สี่กิโลต้นหนึ่งจะได้สี่กิโลค่ะ
สี่กิโลเลยครับ นี่ขึ้นมาเองเหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วเขาเรียกว่า organic
ออร์แกนิก
ถ้าเราทอทอผ้าใช้ฝ้ายนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่มีเคมีถ้าคนไทยเรานิยมใช้ฝ้ายนะคะจะช่วยชาวบ้านด้วยแล้วก็แม่บ้านจะได้ทอผ้าแล้วรู้ไหมญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นมีแค่ไม่กี่คนที่ทอฝ้ายเป็น
ครับผม อืม
ไหมด้วยค่ะน้อยมากแต่ประเทศไทยดูสิหมู่บ้านนี้แอนดี้ถ้าจะเดินดูนะจะเห็นคนเยอะแยะนี่ยังเป็น
แต่ ครับ
แต่เด็กเล็กๆนี่ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะ
แต่ผมเชื่อนะว่าวันนี้เนี่ยเด็กๆดูแล้วเนี่ย อาจจะชอบ มากขึ้นเรื่อยๆป่ะ
I hope หวังว่าหวังว่าเด็กจะชอบ
งั้นเราไปกันต่อเลย
ดูสิ
ว้าวนี่
ฝ้ายจากต้นมาอยู่นี่
นะครับ
จันสีอยู่ไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดถึงมาก
คิดถึงมากๆค่ะ
แล้วก็พาเพื่อนลูกศิษย์มาด้วยคุณ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
แอนดี้ค่ะคุณจันสีค่ะนี่ค่ะเราไปถึงที่มีการผลิตแล้วค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เราเอาเก็บจากต้น
ครับ
ลงที่นี่
อ๋อนี่ไงออกจากดอกดอกเมื่อสักครู่นี้
จากที่นี่ เม็ดกับที่สกปรกออกถ้าไม่เอาที่สกปรกออกฝ้ายจะออกเป็นสีน้ำตาล
แต่ต้องการขาวซะมากกว่า
บางคนชอบสีขาว
ขาวล้วน
บางคนชอบออกสีน้ำตาลนิดนึงก็แล้วแต่ taste ของเรานะใช่ไหมจันสีแต่จันสีชอบสีขาวท้วนใช่ไหมคะ
น้ำตาลนิดๆอ๋อ ครับผม อ่าอ้าวไปกันต่อครับไปกันต่อ
ค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับโอ้ยขออนุญาต
เอา เอาเม็ดออก
โอ้นี่คือเมล็ดเหรอครับ
อือฮึ อือฮึ
นี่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 ตอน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 มันเอา
นี่เห็นไหมนี่มัน
ผมขอขอลองได้ไหมครับขอลองได้ไหมขอขอลองได้ไหม
นะ
<laughs>
เลือดเลือดออกหมด
โดนหลอก
ขั้นตอนนี้ก็คือเอาเมล็ดออกจากตัวฝ้ายครับ
Let's go.
เสร็จปุ๊บ
จะมามาดีดเนี่ยตอนนี้ดีด
ดึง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 
อ๋อ ดึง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  ซานตาคลอส ฮัทชิวฮัทชิวฮัทชิว เดี๋ยวก่อนแล้วทำให้ฟูเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อจะได้จึงเป็นเส้นค่ะพอฟูฟูแล้วก็จะไปเส้นสวยๆ
หลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บอะไรต่อครับ
ล้อไฟ
ล่อฝ้าย
ล้อไฟ
ภาษาอะไรครับ
ภาษาอีสานเราเนี่ยค่ะแปลว่าม้วนฝ้าย
ม้วนฝ้าย
ม้วนฝ้ายภาษากลาง
อ๋อคือม้วนใส่เข้าไปในเนี่ยไม้นี้
แต่นี่เราต้องปั่นค่ะปั่นด้วยมือที่หมู่บ้านนี้เราปั่นด้วยมือไม่มีเครื่องทำแอนดี้
เอาเนี่ยไปปั่นนะครับ
ไปปั่นค่ะ ปั่นด้วยมือค่ะจะไปดูไหม
ไปสิครับไปสิครับ
นะค่ะนี่เราจะมาปั้นเป็นเส้นค่ะแอนดี้ค่ะอันนี้ขั้นนี้มันยากที่สุดถ้าพูดถึงที่เราทำวันนี้ทุกๆคนอันนี้คนนี้ต้องมี ฝีมือค่ะนี่ฝีมือถ้าไม่มีฝีมือจะขาดค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วมีเหรือครับแอนดี้จะไม่ลองทำแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ
คือทำอาชีพนี้หรือว่าทำทำอย่างนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นนะต้องมีสมาธิ
รู้สึกเขาสบายใจค่ะค่อยๆทำไม่รีบใช่ไหมคะค่อยๆทำสบายๆไม่รีบค่ะ
โอ้โห ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไป
ต้องเตรียมที่จะทอผ้าจะไปดูไหมไปดูทอผ้า
ครับ ไปดูสิครับไป
Let's go
เห็นขั้นตอนของการทำเส้นฝ้ายแล้วตอนนี้คุณโรสก็พาผมไปดูขั้นตอนการทอแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> กีนี้เขาเรียกว่ากี่พึ่งเมืองนี่เส้นยืนอันนี้เขาเรียกเส้นยืนอันนี้คือเส้นพุ่ง เส้นพุ่งมาทางนี้เส้นยืนมาทางนี้ ใช่และอันนี้เรียกว่าปันหวีขอดูหน่อยฮะทอยังไงคะ
นี่นี่นี่
มีมีลายด้วย
อู้แล้วลายพวกนี้ใครเป็นคนคิดอะครับ
ใครคิดอ่ะป้าโรสคิดเอง <laughs> คิดออกเองแต่ทอไม่ได้แต่คิดลายออกได้คนไทยเราเรียกว่าลายสก๊อตนี่เรียกว่า
อ๋อ อ๋อ
ตะกร้อบางที่มีสองตะกอสี่ตะกอหกตะกอแปดตะกอถ้าจะเล่นลายถ้าจะเล่นลายมากต้องมีมากกว่านี้มีแค่สองตะกอ
อ๋อข้อดีของผ้าฝ้ายเนี่ย
ดีมันมันเย็นค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นธรรมชาติมันคล้ายๆว่าหายใจถ้าเป็นโทเร่โทรีจะเก็บความอุ่นของเราข้างในแล้วเงื้อเงื้อของเราออก
อืม เก็บความร้อนใช่ไหมอืม
ความร้อนจะออกจะสับสับดูค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คุณโรสได้อธิบายขั้นตอนการทอฝ้ายให้ผมฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยครับเรียกได้ว่าคนไทยอย่างผมเนี่ยเอ้ยอายไปเลยอะ
แอนดี้อยากลองใช่ไหมคะ
ครับผม
คิดว่าจะทำได้เร็ว
นี่นี่แล้วก็ขึ้นเปิด อย่างนี้
เป็นไงบ้างครับผมเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม
ผมไม่อยากคุย
I really don't want to do it. ฉันต้องฝึก โอเค
ผมว่าไอ้นี่มันมันขาดครับ
แล้วมันขาด อืมรู้สึกยังไงแอนดี้หลังจากทอแล้ว
คือมัน มันต้องมีสมาธิมากๆเลยอ่ะ
ค่ะแล้วอยากจะรู้ว่าเขาจะสอนเด็กอายุเท่าไหร่ฮะถ้าจะให้ หลานทอผ้าเป็นต้องเริ่มสอนสิบสี่สิบห้านี่รู้สึกบางทีสาวๆเขาไม่สนใจแล้วนะคะเราต้องเริ่มตั้งแต่เป็นเด็กเล็กนะ
อืม เบบีเลยเบบีเลย
ฉันคิดว่าจะดีถ้าสอนเด็ก
โอเค
เขาใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่แต่มีฝีมือ ที่มันแปลกที่มันยอดเยี่ยม ในโลกเรามีไม่กี่คนที่จะทำทอด้วยมือแล้วแอนดี้ค่ะ
อืม
แต่ประเทศไทยโชคดีนะ
ครับผม
โชคดี
หลังจากดูขั้นตอนการทำฝ้ายแล้ว คุณโรสก็พาผมไปเดินเที่ยวในชุมชนโนนสงวนพัฒนา ซึ่งที่เนี่ยเขาได้มีการจัดงานต้อนรับพวกเราทั้งสองคนได้แบบอลังการมากๆ และก็รวมไปถึงคืนนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวต้องไปเร็วๆหน่อยนะ พวกชาวบ้านเขาคอยอยู่ เป็นเซอร์ไพรส์เร็วๆหน่อยนะ
เอาเซอร์ไพรส์อะไรครับ
มาเร็วๆ เซอร์ไพรส์ยังไม่บอกค่ะ
ขอบคุณจริงเลยนะครับชาวโนนสงวนทุกคนนะครับที่จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับเราทั้งสองคนในค่ำคืนนี้ บอกเลยครับว่าผมเนี่ยมีความภาคภูมิใจมากเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ผมคนเดียวแน่นอนครูโรสของผมเนี่ยมีความสุขไม่แพ้กันเลยครับ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจและรู้สึก รู้สึกเป็นครอบครัวเดียวกันเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เรามาบายศรี สู่ขวัญนะครับ ขอบคุณมากๆ วันนี้ผมรู้สึกดีใจจากใจผมจริงๆนะครับ
ดิฉันไม่ได้มาบ่อย แต่ต้องรู้ว่าฉันคิดถึงเสมอ แต่ที่พูดกับคุณแอนดี้เมื่อกี้นี้ ความอบอุ่น ความประเพณีไทยไม่เปลี่ยน สี่สิบแปด ปีที่ฉันมาที่นี่คนอีสาน มาคนชอบชอบทำฉันว่าเปลี่ยนไหมประเทศไทยเปลี่ยนมากนะ ภายในเกือบ ห้าสิบ ปีครูอยู่ที่นี่เปลี่ยนไหมบอก ไม่เปลี่ยนหรอก ไม่เปลี่ยน
และนี่คือการส่งท้ายของความสุขในค่ำคืนนี้กับชุมชนโนนสงวนพัฒนาด้วยการรำเซิงครับ
ฉันเคยบอกลูกศิษย์ฉันไม่ต้องรักกันจริงๆ แต่ต้องเคารพต้องนับถือทุกคน
แคทหนึ่งในผู้นำการสื่อสารครบวงจรแห่งอนาคต เช้าวันสดใสในชุมชนโนนสงวนพัฒนา คุณโรสเขาชวนผมมาทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆในชุมชนครับ
พร้อมแล้วยัง พร้อมไหม พร้อมเสมอ
อันไหนขอตบมือดังๆหนึ่งรอบหนึ่งสองสาม
Are you ready? อุ้ย
หนึ่งสองสาม ไอ้เก่งเยี่ยมมาก เป็นการเช็คว่าทุกคนตื่นแล้ว
So shall we go ahead?
เราเริ่ม เริ่มเลยมาเล
Let's do it. Okay.
ย
กิจกรรมของคุณโรสก็คือการสอนให้เด็กๆสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษนั่นเอง
M I C.
What
What
is
is
your
your name? แล้วก็
name? My
My name is
name is Pepsi ฮะ
ดูท่าทางเนี่ยจะได้ผลมากๆเลยนะครับ น้องๆก็ดูสนุกสนานกันมากๆกับการเรียนภาษาอังกฤษ
My
ไม้
my name is น้อง
เมย
โอ้
หลังจากสนุกสนานกับการเรียนแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลากับการร้องเล่นเต้นรำกันแล้ว
<laughs> ร้องไห้
ดูสิดูสิไม่หยุดติดติดเลยเดี๋ยวต้องเอากลับบ้านไปด้วยเลย
อื มกลับบ้านกรุงเทพไปไปโรงเรียนพูดภาษาอังกฤษทั้งวัน
คุณครูครับคุณครูเห็น เห็นเสน่ห์ของเด็กอยู่ตรงไหนครับคุณครูถึงอยากจะแบบ
อ่าเส้น เหมือนเป็นเป็นกระจกของเราตอนที่เราเป็นเด็กคิดเอ๊ะตอนฉันเป็นเด็กฉันจำได้ว่าฉันชอบเล่นแต่คุณแม่ดีดีคุณแม่ปล่อยเราเล่นตลอด
อืม ครับผม
แต่เวลาคุณแม่หรือคุณครูเรียกมานั่งเงียบ
อืม
ต้องเงียบถ้าเราไม่พร้อมที่จะฟังนะคะถ้าฟังไม่ได้เราพูดไม่ได้เพราะว่าต้องฟังก่อนสองก็พูดสามก็อ่านหนังสือสี่ก็เขียนหนังสือก็เป็น
ครับ ครับ
step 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 แต่ครูที่หมู่บ้านนี้ที่โรงเรียนนี้เข้าใจดี
อืม
เขาเข้าใจดีว่าต้องปล่อยเด็กเล่นมั่งเพราะว่าการเล่นนี้เป็นงานเป็นงานของเด็กที่จะพัฒนาสมองแต่จะคิดเข้ากับคนอื่นได้ยังไง
อืม ครับ
ถ้าคนตีฉันฉันจะทำยังไงเพราะฉะนั้นครูคนนี้เข้าใจดีแล้วก็จะให้เด็กเข้าใจกันรักกันช่วยกัน
ครับ
ฉันเคยบอกลูกศิษย์ฉันไม่ต้องรักกันจริงๆแต่ต้องเคารพต้องนับถือทุกคนนะคะนี่สำคัญ
ครับนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ย
อ่าอ๋อค่อย
คุณครูอยากเป็นอะไรอีกหรืออยากทำอะไรอีก
อ๋ออ๋อก็อยากจะแชร์แบ่งกันความรู้ของเราความรู้สึกของเรากับพวกครูเอ่อครูน้องหาเนี่ยเพื่อจะได้ รับจากเราตามต่อไปที่เราทำให้ดีรับไปที่ทำไม่น่าจะทำไม่ต้องรับทำ <laughs> experience ของประสบการณ์ของเรา
เข้าใจประสบการณ์ ครับ
อยากจะแชร์กับพวกน้องๆที่เป็นครูค่ะ
ครับ
ค่ะและอยากจะมีโอกาสเล่นกับเด็กต่อไป
วันนี้ขอบคุณ
อ่า
นะครับขอบคุณคุณครู
อืม
โรสแมรี่มากๆครับผม
คุณค่ะแอนดี้ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ครับขอบคุณที่คุณครูรักเมืองไทยรักเด็กไทยรักทุกคน
รักจริงๆ
รักประเทศไทยจริงๆนะครับ และคุณผู้ชมล่ะครับ รักเมืองไทยหรือยังครับ
แต่แอนดี้เป็นเด็กเรียบร้อยหรือเด็กสนคะเวลาเรียนหนังสืออ๋อสนมากไม่น่า
สนมาก ไม่ค่อยจะฟัง
<laughs> ไม่น่าครูต้องทำ
ฉันรัก คัดคัดคัด
<laughs> ต้องขัดต้องขัด อันนี้นะ
อายเลย เป็นเด็กดีครับ
อ๋อไม่เชื่อหรอก
ไม่ใช่ แม่ ผมใคร
เป็นลูกเขยแม่เฉยนางลำ
ฉันรักเมืองไทย เจนนิเฟอร์โลเปส baby